วันนี้ก็เป็น วันดีอีกวันหนึ่งจะ เจ้าก็ได้เป็นตัวแทนของบ้านแม่แก่ง บ้านนามันได้ บ้านสุขสวัสดิ์ แล้วก็บ้านดงชัยจะทั้งสี่หมู่บ้านได้นำเรือนแก้วโป่งข่ามจะมาถวายยัง วัดเขาเวียงทองเพื่อได้เอามาสร้างเป็น เขาโป่งข่ามเจ้าเพื่อไว้เป็นที่สักการะบูชา เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของตำบลแม่ถอดหรือว่าของอำเภอเถินเฮาเจ้า
เจ้าในนามเจ้าเป็นตัวแทนของหมู่บ้านดงชัย บ้านสุขสวัสดิ์ นามะไร่และแม่แก่งก็ได้มาเข้าร่วมนะเจ้าได้มาเข้าร่วม ถวายผ้าป่าแก้วโป่งข่ามให้กับวัดเขาเวียงทองนะเจ้าเนาะก็ขอให้เป็น แก้วโป่งข่ามนะเจ้าเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอเถินที่ทำให้เมืองเถินเจริญก้าวหน้าก็คือวัดแม่แก่งนะเจ้าวัดแม่แก่งวัดบ้านนาบ้านไร่วัดบ้านดงชัยและวัดบ้านสุขสวัสดิ์ จึงมีความมุ่งมั่นและปรารถนาที่จะสร้างถวายให้กับวัดเขาเวียงทองนะเจ้าในนามของแก้วโป่งข่ามขัง นะเจ้าก็คือของขลังของเมืองอำเภอเถินนะเจ้าก็ในนามเจ้าตัวแทนหมู่บ้านทั้งสี่หมู่บ้านก็ขอ อนุโมทนาสาธุนะเจ้าให้กับความเจริญก้าวหน้าของแก้วโป่งข่ามมอบให้กับวัดเขาเวียงทองไว้ให้เป็นที่สักการะบูชาต่อไปเจ้าขอบคุณเจ้า
บัดนี้อาตมา พระอธิการอำพลจารุธัมโมเจ้าวาดวัดแม่แกง ก็ได้รวมน้อมนำแก้วโป่งข่ามมาถวาย ทานใน วัดเขาเวียงทองแห่งนี้ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันว่าโป่งข่ามขลังก็จงมา สถิตในสถานที่แห่งนี้แล้วช่วยปกปักรักษาสมณศรัทธา ที่ได้ร่วม ถวายสร้าง ที่นี่จะเป็นวัด เขาเวียงทองเจริญก้าวหน้าเป็นที่สักการะ สักการะบูชาต่อ ศาสนาของพระพุทธเจ้าสืบต่อไป
อ่าวัด อ่าสำนักสงฆ์เขาเวียงทองเนาะอ่าเดี๋ยวนี้ ก็อ่าทางกลุ่มของอบตอ่าท่านก็มาอ่าส่งเสริมอ่าในการที่จะ อ่าให้เป็นที่ ท่องเที่ยวเป็นที่สักการะบูชาเพราะว่าป่าไม้เป็นกรรมาอนุญาตเธอละว่าเป็นพุทธอุทยาน พุทธอุทยานต่อไปนี้เราก็จะมา ร่วมกันพัฒนาให้มันเจริญก้าวหน้า ให้เป็นเชิดหน้าชูตาของ อำเภอเถิน
ในบางครั้งนั้นนะครับผมบอกว่าการจะทำสิ่งอะไรก็ได้ต้องมีวัตถุประสงค์ ผมนั้นมาอยู่ที่เมืองเถินเนี่ยเมืองเถินเนี่ยมีความชัดเจนในเรื่องของแก้วโป่งข่ามที่เรียกว่าโป่งข่ามเมืองเถินที่มีความขลังและมีความเป็นเอกลักษณ์ของ ความเป็น สิ่งหนึ่งที่เรียกว่ากายธาตุศักดิ์สิทธิ์บางครั้งผมอาจจะบอกว่ากายธาตุตัวนี้นั้นเราจะทำให้เกิดเป็นประจักษ์และเกิดเป็นเรียกว่าเป็นสิ่งที่ให้เป็นที่ยอมรับนั้นต้องใช้เวลาครับ อดีตมาอย่างยาวนานบรรพบุรุษเขียน ตำราไว้มากเลยครับว่า แก้วโป่งขาวที่ได้มานั้นมันเป็นเกิดมาจากสี่หมู่บ้าน ที่คืออยู่ในที่ตำบลแม่ถอดวันนี้ครับผมมีโอกาสได้ ทำสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าในการที่เป็นเชิงสัญลักษณ์เลยครับก็คือ เป็นความเอาจำลองเป็นของ แก้วโป่งขามโดยการทำเป็นเขาที่เรียกว่าเขาแก้วโป่งขามจริงๆนะอยู่ที่ไหนครับนี่เลยครับเป็นปากทางที่จะเข้าสี่หมู่บ้านเลยนะที่นี่แหละครับและตรงนี้นั้นก็ต่อไปนี้ก็จะเป็นอะไรเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเห็นว่าณมาเมืองเถินที่นี่แลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งที่นี่คือจุดที่ต้องมาสัมผัสที่ก็เรียกว่าที่พักสงฆ์เขาเวียงทองบางทีเขาเรียกว่าวัดดอยดอยดอยทอง นะบางทีเขาก็เรียกหลายแห่งครับแต่ที่นี่นั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆและที่นี่นั้นอยู่ที่ตำบลแม่ถอดอำเภอเถินจังหวัดลำปางเป็นหนึ่งครับที่ผมบอกว่าคอยสัมผัสและรับรู้ว่าสิ่งหนึ่งครับที่จะแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเถินก็ต้องเรื่องแก้วโป่งขามและที่นี่โชว์รูมเขาแก้วโป่งขามเมืองเถินครับ
มาเตภวัตวัน โยสุขีทีขายุโกภวะภิวาทนาสีเลสเนจัง